ระเบิด
ไอ้เชี่ยกูตาย
ระเบิดใช่ไหมพี่
โดนอะไรตายวะตอนแรกไม่ตายนะตอนแรกหน้ามืด
บนกำแพง
เฮ้ย
ยิงหน่อยยิงหน่อยอาร์ม C4 ยิง
มันยิงผมพี่
ผมโดนยิงตาย
ผมแตก
C4 ดังปะ
โดนไอ้นี่ปืนระเบิด
C4 ดังไหม C4 ดังไหม
ไม่ดังนะพี่
อย่าระเบิดมาตรงนั้นหน่อยเร็วๆสองลูก
อยู่บนกำแพงอยู่บนกำแพง
ผมมีลูกเดียว
ไม่ C4 อยู่นะสองลูกอย่าระเบิดตรงพี่ที่พี่ยืน
เอ้าไอ้เหี้ยโดนระเบิด
เค แตก
ที่เองโดนยิงเมื่อกี้โบจ็อบหรือใคร
หรอโบจ็อบไง
โอเคงั้นแสดงว่ามันตาย
ใช่ป่าวะ
พร้อมวางมากพี่
แต่
ผมจะวางแล้วผมจะวางแล้วแม่งดึง
เจน่าอยู่ไหนวะน่ะ
มัดวางเสร็จหันมายิงผมหน่อยนะ
เดี๋ยวผมต้องโยนระเบิดเอา
คิวฟีดยังไม่ขึ้น
ผมวางไว้
เข้าบ้านเลยครับ คิดบ้านครับ
ได้พี่ได้
แตกพี่แตก
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
ผมกำลังจะเริ่มเกิดช้านะโบจอบผมเพราะว่าเกิดเตียงบ่อยอะ
ผมยัดระเบิดเข้าไปผมยัดระเบิดเข้าไป พี่เจระวังผมยัดระเบิดเข้าไป คุณฟอกยิงได้ไหม
เข้าไม่ได้ ขาหัก
ไม่ได้ผมหาปืนไม่เจอ
เข้ามาข้างในแล้วอ่ะพี่อาร์มเลยพี่มัด โอ้ยเฮียวะ
ครับกำลังเข้าไป
โอ้โห
วับไปหาระเบิด
นี่ว้ามาหาหนามเฉยเลย
โอ้โหดูดิไอ้เหี้ย วับแหลกเลย แม่งวิ่งมาดึงบาเลตไปแน่เลยกูตาย
เสียงเหมือนอยู่ข้างหลังเราเลย
ผมวางระเบิดวางระเบิด
ใกล้บ้าน ระวังบนหัวนะผมตายนะมันยังอยู่นะ ระวังบนหัว
คิมล็อกคาบินใหญ่ล็อกคาบินใหญ่
พี่
ล็อกคาบินใหญ่
ยิงผมมา
ขอโทษ
เพื่อนยิง
โดน
ข้างล่างไอ้ข้างบน
แตก ตาย โอ้ย
โอ้
เฮียเอ้ยระเบิดโซว่าเหลือตัวเดียวข้างในอ่ะเนี่ยศพเด้งอยู่
โอเค ผมกู้ศพไปหนึ่งนะล็อกข้างบนให้หน่อย
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว กูเลย
ปืนไหม มีปืนไหมปืนผมจะพัง
0% อ่ะ
พี่ตรงผมมีพี่ตรงผมมีเคอยู่บอกหนึ่งอะเอาดิ
ที่ C4 จะพัง
พยายามดึงปืนไปวางไว้อย่าแบกไว้เยอะ เวลาตายแล้วจะไม่มีปืนเล่น
อาร์มแล้วนะอาร์มแล้วนะ
ตามเลย
ไม่มันไม่ดังติดวะ
ปาระเบิดก็ได้
ตอนหนีไม่ทันนะ
หน่วงหรือเปล่า
นะพี่ระเบิดหมด
พี่วาง
หน่วงหรือเปล่า
แล้วระเบิดหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าโดดไว้ก่อน โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ยอย่า
โอ้
โอ้โห
ดึง กูจะยิงอยู่แล้วดึงกูกลับมาทำไมเนี่ย
มีระเบิดไหมโยนให้หน่อย
นี่จะแตกแล้วอ้าว
โอ้แตกเอ้าบ้านไม่แตก
แตก
Barrett ยิงให้หน่อยดิ Barrett ยิงบ้านหน่อย
ประตูแตก
ตู้แตกนะพี่
Barrett ยิงบ้าน Barrett ยิงบ้านทิ้ง
วิ่งใหญ่เหรอ
สองทีแตกแล้ว
คนยิงวะ
ตายข้างบนตาย
ตายแล้ว
มี Barrett ปะ Barrett ยิงบ้านหน่อย
กัน
คาบินใหญ่เหรอ
ใช่คาบินใหญ่ประมาณทีสองทีแตกแล้ว
คามินใหญ่พี่ใช่เลยพี่
เอเคยิง
AK ไม่แตกมั้ง
ไม่แตก
ต้อง Barrett
ประตูก็ไม่แตกนะพี่
ประตูแตก ประตูแตกประตูแตก
ลูกหมด
เอาแม่งเลยก็ได้ไหม
แป๊บนึงไปวิ่ง
ตันละมีเตียงมีเตียงมีเตียง
หยิบอีกกระบอกหนึ่งก่อน
เฮ้ยพี่ผมมีมีดผมมีมีดผมมีมีดเอ้ยขวามา
แทงแทง
ขวาเข้าขวา
ข้างนอกยิงข้างนอกยิง
อือรออะไรกู
คาบินเปล่าคาบินเปล่าไอโก้ตกใจหมด
ฝั่ง ไอ้พี่
นี่แล้วมันวิ่งอยู่รั้วนอกโก้
ใช่ใช่ใช่รั้วนอกพี่คิมระวังนะ
รถนอกฝั่งไหน
ได้ เดี๋ยวพี่จัดการให้
ฝั่งพี่ป๊อก
ระหว่างร่องรั้ว
ใช่เหรอลอง
อ๋อ
เอาระเบิดมาวางเลย
ได้แล้วล็อกหนึ่ง
จริงไม่จริง
ไปแล้วเจอกันในบ้านครับพี่
ไหนพี่
ได้อีกล็อกหนึ่ง
ที่พี่อยู่อะ
กูต้องไขเหมือนเดิม
ครับ ผมไม่เจอว่ะตรงไหนวะ
อ๋อมันเกิดข้างหลังผมนี่ ได้ ไปได้ละ มีธงไหม
ได้แล้วมีพี่มี
มีระเบิดไหม
ประตูไม่ได้ซ้อนประตูไม่ได้ซ้อนระเบิดไม่รู้เอ้ยมันทำเหี้ยน่ะมันคราฟของอะไรน่ะมันคราฟไม้มีดหินเนี่ย
มีระเบิดไหม มันทำเตียงอยู่
บนหัวไม่เห็นนะ น่าจะยังไม่โผล่
มีระเบิดปะ